ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ก็อยากจะมาคุยกัน เรื่องหน้าที่ ของพวกเราพุทธบริษัทสี่ ที่ มีการใช้ชีวิต และสำนึกในหน้าที่ของเรา ก็จะทำให้เรามีโอกาส มีความสุข ในเบื้องต้นท่ามกลาง และถึงบั้นปลายชีวิต กันได้เหมือนกัน เนื่องจาก ถ้าเราสร้างจิตสำนึกของเรา เพื่อจะมีการยอมรับสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล เป็นบาปเป็นอกุศล สิ่งที่เราได้เห็น ความมั่นคงทางใจ ซึ่งจะทำให้เรา น้อมระลึกตักเตือนตัวเราเองเสมอ ก็เป็นเรื่องสำนึก ในหน้าที่ของเรา ที่จะมีโอกาส สร้างบุญสร้างกุศล ให้ตัวเรานั้น ใช้ชีวิตในหน้าที่ของเรา ด้วยความพอดีกันได้ <coughs> การที่เรา ทำหน้าที่ ได้ดีและมีโอกาสอย่างยิ่ง ก็จะต้องน้อมความตั้งใจ ตั้งแต่เยาว์วัย <coughs> ก็คือตั้งแต่ตอนที่เรา รู้สภาวะ การเป็นมนุษย์ รู้ ที่ใช้คำพูดเรียก ขานคุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ และญาติพี่น้อง ถ้าเรามีจิตสำนึก ตั้งแต่เยาว์วัย เราก็จะจะต้องน้อมหน้าที่ของเราในการที่ สร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดประโยชน์ อย่างไร นะเท่าที่เราได้น้อม นะ ญาติพี่น้องต่างๆซึ่งเราได้เห็น ความเปลี่ยนแปลงของการใช้ชีวิต ไม่เหมือนกัน การที่เราส่งเสริมสนับสนุนในบั้นปลาย ก็ด้วยเหตุของการที่เรา น้อมพัฒนาการตั้งแต่เยาว์วัย จึงได้มีโอกาสสนับสนุนในบั้นปลาย เพราะสิ่งเหล่านี้ต้องต้องยอมรับเหมือนกัน ว่าการที่ เราน้อมระลึกในบาปบุญคุณโทษ ในการสร้างบุญสร้างกุศลนั้น สิ่งสำคัญตอนเยาว์วัยจะต้องปลูกฝังหน้าที่ของเรา ด้วยความตั้งมั่น ด้วยความรู้สึกว่าเห็นพวกเรา เพื่อนมนุษย์พุทธบริษัทสี่ ทั้งหลายนั้นเป็นเพื่อนทุกข์ นะไม่ได้หมายถึงเรา จะน้อมว่าไม่ใช่หมู่ญาติ ไม่ใช่ กัลยาณมิตรของเรา แต่เราได้น้อมว่าชีวิตทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์ ก็เพื่อจะสร้างจิตสำนึกของเรา ในทางหนึ่งเหมือนกัน และสิ่งสำคัญที่เราได้เห็นชีวิต ของหมู่ญาติ ทั้งหลายที่สูญเสียชีวิตไป ในก็มากมายหลายรุ่นหลายชั้น สิ่งที่คือความว่างเปล่าของชีวิต ย่อมเกิดขึ้นถ้าเราไม่ได้มีโอกาส สร้างกำลังใจของเรา ให้มีความเชื่อมั่น ให้มี การระลึกในหน้าที่ของเรา จะทำให้เราหวั่นไหว อ่อนแอ นะแล้วก็ไม่สามารถที่จะดำรงชีพ ของเรานะให้เกิดประโยชน์ ตนและเกิดประโยชน์ต่อสังคมได้ ก็จะใช้สิ่งที่เป็น นะโอกาสนะของ ตัวเราในการที่ จับต้องหยิบฉวย นะไม่คำนึงถึงเรื่องศีลธรรม นะไม่คำนึงถึงเรื่อง การทำหน้าที่ของเราให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะทำให้มีความสัมพันธ์อันดี นะเป็น พุทธบริษัทสี่ ก็จะต้องปลูกฝังกำลังใจ นะให้ เกิดขึ้น นะถ้ากำลังใจของเรา มุ่งมั่นและเกิดขึ้น การที่เราจะทำหน้าที่ของเรา ก็จะมีประโยชน์อย่างยิ่งนะสืบลูกสืบหลาน กันไป ชีวิตพวกเราทั้งหลายที่ ได้มีโอกาส ระลึกในหน้าที่ สิ่งสำคัญจะต้องมีการระลึก สืบทอด นะ การตอบแทนคุณต่างๆ ของพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ของเรา การที่เราระลึก ในทานในศีลในสมาธิในปัญญา ในการเคลื่อนไหวของเรานั้น สิ่งที่เราเรียนรู้สิ่งที่เราควบคุมตนเอง ก็เป็นประโยชน์นะต่อตน ต่อสังคมนะต่อลูกต่อหลานทีเดียว ถ้าเรามุ่งหน้าทางเดียว ไฟฟ้าจับต้อง แต่คาดหวังว่าสิ่งที่เราจะต้องตอบแทนคุณนั้นจะต้องมีปัจจัยภายนอก เสียก่อนและจึงตอบแทน แต่ความเป็นจริงการตอบแทนก็จะต้องตอบแทนด้วยใจ ด้วยความคิดด้วยการกระทำของเรา จะทำให้เรา รู้สึกว่าเราสั่งสมไปด้วย บุญสั่งสมไปด้วย หน้าที่อันเกิดประโยชน์ อย่างยิ่งของเรา เราได้เห็นนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ท่านสั่งสมการให้สั่งสมการกระทำ นะจนกระทั่ง เป็นต้นแบบอันดี นะหลายครั้งที่เราได้น้อมระลึกนะตามประวัติศาสตร์ ตอนที่เราเยาว์วัยเราได้จับต้อง ได้เกี่ยวข้องกัน ก็ทำให้มีความหลัง ซึ่งเราได้จิตสร้างจิตสำนึกของเราอย่างไร เราตักเตือนเราไม่ให้หลงไปในกระแสโลก จนขาดจิตสำนึกในหน้าที่ นะนำไปให้เราสร้างบุญสร้างกุศลให้มีชีวิตปลอดภัย กันอย่างไรนะ เพราะสิ่งต่างๆในโลกในสังคมซึ่งมีความเปลี่ยนแปลง เราก็เห็นกันเสมอว่า นะยิ่งโลกเจริญ ยึดถือวัตถุภายนอกกันมาก ก็ทำให้จิตสำนึกในหน้าที่ของตนนั้น อ่อนกำลังไปหรือไม่ก็ต้องดูเหมือนกัน เพราะสิ่งที่มีความว่างเปล่านะในชีวิต ก็จะเกิดจากความ นะไม่ได้พิจารณาหน้าที่ การอ่อนน้อมถ่อมตน การระลึกที่จะตอบแทนซึ่งกันและกันอย่างไร ก็เลยขาดตกบกพร่องกันไป ก็ทำให้สูญเสียมีแต่ความอ้างว้าง นะว่างเปล่ากับสิ่งที่ นำทางให้ชีวิตของเรามีกัลยาณมิตร มีการสอดส่อง ดูแลหน้าที่ของตน และก็สืบทอดลูกหลานไป ให้มีกำลังใจ สิ่งที่เราจะต้องน้อมเสมอก็คือดูแลตนเอง ดูแลหมู่ญาติดูแลสังคม ที่จะให้ นะขับเคลื่อน ไปด้วยกัน แนวทางชีวิตเบื้องต้นท่ามกลางและก็บั้นปลาย แต่เราฝึก หน้าที่การดูแลตัวเองการอ่อนน้อมถ่อมตน สร้างจิตสำนึก ให้มีความละอายต่อบาป เราก็จะมีกัลยาณมิตรมากขึ้น ไม่ได้ลดละลงไป กัลยาณมิตรนั้นเกิดที่ใจนะไม่ได้เกิด ทางเดียวหมายถึงจะต้องเป็นหมู่ญาติ ในกระแสโลก แต่เหตุที่เกิดที่ใจ ก็เป็นการฝึกการอบรม เพื่อจะให้จิตใจนั้น มีคุณธรรม แล้วมีศีลธรรมในการตอบแทน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา และสิ่งเหล่านี้เราจะได้ยินได้ฟัง ในอดีต กันเสมอว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์เป็นการสำนึก มีความละอายต่อบาป แต่เรามีความละอายต่อบาป แต่เราก็ต้องมีความขยันหมั่นเพียร เราก็ฝึกอบรมตัวเราให้มีระเบียบวินัย นะและก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ตั้งแต่เยาว์วัย ด้วยความสำนึก นะ เอาง่ายๆสมัย เด็กๆเราก็มีความเพ้อฝันในชีวิตของเรากัน การที่เราเป็นลูกการตอบแทนคุณคุณพ่อคุณแม่นั้น ก็จะต้องตั้งอกตั้งใจ เล่าเรียนหาความรู้หาความเข้าใจ ในการใช้ชีวิต ด้วยความพัฒนาด้วยการระมัดระวัง เพื่อจะมีการตอบแทนในปัจจัยสี่ แล้วก็เป็นแบบอย่างทางกายวาจาใจ นั่นหมายถึงการตอบแทนคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ความขยันหมั่นเพียรใช้ร่างกายทำหน้าที่ โดยที่เราเยาว์วัยจะสั่งสมไปด้วย สร้างจิตสำนึกสร้างการควบคุมตนเอง แล้วก็คำนึงถึงเรื่อง การดูแลนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา การตอบแทนคุณนั้นเป็นเรื่องที่เรา ไม่ได้ มุ่งหวังแต่ประโยชน์ นะทางเดียว แต่เรามุ่งหวังประโยชน์ส่วนรวมนะ ทั้ง ใจเขาใจเราทั้งสังคมรอบข้าง การอ่อนน้อมถ่อมตน การมุ่งมั่น ที่ปรารถนาจะให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีความสุข มีความพอใจ และก็มี ความถูกต้องที่จะต้องยึดมั่นถือมั่น ในศีลธรรม มีความละอายต่อบาปต่อกัน ก็การตอบแทนคุณอย่างนี้นะสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์สั่งสอน เราตั้งแต่เยาว์วัยก็ให้เราละอายต่อบาป แล้วก็มีความเพียร ในการที่จะสร้างบุญสร้างกุศลกัน นะทำให้สังคมนั้น นะมีการยับยั้งมีการส่งเสริมสนับสนุนกัน ได้ยินได้ฟังแล้วนะแต่สิ่งที่เรา ได้เห็นความเบิกบานเจริญงอกงาม ก็จะต้องมีจิตสำนึกเสียก่อน ความละอายต่อบาปความขยันหมั่นเพียร มานะอดทนเหล่านี้ เราไม่ปฏิเสธ นะหน้าที่ของเรา ขอให้เราใช้หน้าที่การงานด้วยความสุจริต นะเราก็จะมีความรู้สึกการ เกิดขึ้นได้มาได้เป็นได้ไป ได้ใช้ได้ทำประโยชน์นั้น ก็จากหน้าที่อันสุจริต นะไม่ต้อง คาดหวังภายนอก ว่าเราจะต้องมีปัจจัยภายนอกมากมาย แต่เราจะมีหน้าที่ของเราทำให้เกิดประโยชน์ ในส่วนรวม ในส่วนตนและส่วนรวมนั้น สืบทอดลูกหลานนะให้คิด ให้พูดให้ทำ ด้วยความตรงไปตรงมาของเรา เพราะสิ่งเหล่านี้นะเราก็ต้อง ตักเตือนตัวเราได้เห็นผลจากการตักเตือนตัวเรา ตั้งแต่เยาว์วัย นะตอนที่คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ยัง มีชีวิต เราก็ตอบแทนคุณทำให้ใจของเรา ก็มีความมั่นใจนะจะไม่ รู้สึกต่างๆในการที่ ขาดตกบกพร่อง เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ จะลื้อฟื้นนะ มาทดแทน ตอนที่เรา สู่สูงวัยนั้นหมดโอกาส ที่จะตอบแทนคุณในหน้าที่ของเราได้ ก็ทำให้เราได้เห็นเหมือนกันในชีวิตบุคคล ซึ่งปลูกฝังตนให้ระลึกในหน้าที่ ความกตัญญูการมีศีลธรรมอันดีนั้น นั่นหมายถึงการสร้างกำลังใจ ให้มีความมั่นใจ และทำให้ใจนั้น ยอมรับ กับหน้าที่ ของตน จนไม่ลังเลสงสัย ว่าทำไมชีวิต เนี่ยต้อง สู่ชีวิตบั้นปลายก็ดี หรือทำหน้าที่แล้ว ไม่มีคำถามความสงสัย ว่าชีวิตมนุษย์เรา มี เรียกเข้าสู่วัยต่างๆแล้วก็มีความรู้สึกไม่เศร้าหมอง ต่อชีวิตที่ทำหน้าที่ เพราะการทำหน้าที่เต็มที่เต็มกำลังที่เรามีโอกาส พัฒนาชีวิตพัฒนาสังคมทางอ้อม ก็เพียงพอกับการที่เรา ทำหน้าที่ต่างๆกัน นะเป็นเรื่องที่เราได้เห็น นะความสำเร็จนั้นไม่ได้เกิดจากปัจจัยภายนอก แต่เกิดจากการตอบแทนคุณซึ่งกันและกันนะทำให้ มีความมั่นใจ ในจิตใจที่ยึดมั่นในบาปบุญคุณโทษ ในการตอบแทนคุณต่างๆนั่นหมายถึงการสร้างความมั่นใจให้ตนนะไม่เกิดความลังเลสงสัย นะทำให้เราได้เห็นสัจธรรมต่างๆในพระธรรมคำสอน ที่เราได้ยินได้ฟังแล้วได้น้อม มาสู่การใช้ชีวิตมาสู่การทำหน้าที่ของเรากัน นะก็วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอนอบน้อมคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ